อ่ะ สวัสดีนะครับ มะแลงนะจ๊ะ แฟนเพจตี้น่าฮักทุกท่านนะครับผมเนาะ มะแลงนี่ผมจะปาทุกคนมาแป๋งแก๋งผักเฮือดใส่กระดูกหมูนะครับผมเนาะ พอดีผมปิ๊กมาบ้านนะครับ แล้วก่อน อะหยังก็แม่บอกว่า น้องลูก ไอ้ลุงนั่นเปิ้นฟันเก๊าผักเฮือดท่านน่ะ เปิ้นเอาผักเฮือดมาฝากก่อนนะ <laughs> นะครับ แล้วก็มันค่ำมันแลงละนะครับ เดี๋ยวผมออกไปหน้ามออยู่นะครับ มีเวลาเท่าไหร่นะ อ่ะ ดีหน่อยนะครับ ลุงนั่นแกไซส์มาหื้อเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะ อันนี้ อันนี้คือผักเฮือดนะครับ ผักเฮือดนี่เอาไปแกงก็ได้ เอาไปยำก็ได้นะครับ อันนี้ผมเอามาผ่อบ่ได้เนอะ ผมบ่ใจ้จะใจ๋เสี่ยงนะครับ มันหนักอยู่นะ นะ อันนี้คือผักเฮือดนะครับ หน้าตามันจะประมาณนี้ นี่ อันตี้มันเป๋นลีบแดงๆ มันนี่ก็บ่ต้องเอาขว้างนะครับ ถ้าเอาออกหมดเนี่ยมันจะบ่ส้มนะครับ ผักเฮือดนี้รสชาติมันจะออกส้มๆ หน่อยนะครับผมเนาะ วิธีแก๋งผักเฮือดก็บ่ยากนะครับ ก่อนอื่นก็เอาอันกระดูกลงไปต้มก่อนนะครับผมเนาะ ต้มไปเรื่อยๆ จ๋นกระดูกมันเปื่อยนะ หลังจากกระดูกมันเปื่อยละ อย่างตี้บอกเดี๋ยวผมไปหน้ามอนะครับ บ่ค่อยมีเวลาเต้าใด ผมใจ๊เป๋นน้ำพริกแก๋งเมืองเลยก็แล้วกั๋นนะครับผมเนอะ น้ำพริกในเครื่องน้ำพริกแก๋งเมืองมันก็จะมีพริกแห้ง หอมขาว หอมแดง กะปินะครับ มีสี่อย่างเต้านั้นนะครับเนาะ หลังจากเฮาใส่น้ำพริกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เฮาก็จะโกน โกน โกนหื้อน้ำพริกมันไหม้นะจ๊ะ แล้วก็บ่ต้องไปสนใจ๋หยังกับมันเตื้อนะครับ รอมันเดือดโบ๊ะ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 อี้นะ แล้วเฮาก็จะเอาผักเฮือดนะ ตี้เฮาล้างไว้ตะกี้ ตี้เฮาโซ่ยไว้ตะกี้นะครับ ใส่ลงไปเลยนะ แล้วก็จะเอาปากเต็กเต็กเต็กหื้อมันยอบนะครับผมเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เฮาก็จะใส่บะเขือส้มลงไปแหมหน้อยนะครับ ใส่หื้อมันงามตวย แล้วก็ใส่หื้อมันออกรสชาติเปรี้ยวอีกนิดนึงนะจ๊ะ อ่ะ หลังจากตี้เฮาใส่บะเขือส้มลงไปเรียบร้อยละนะครับ เฮาก็จะมาทำการปรุงกั๋นเถอะนะครับผมเนาะ มันก็จะมีผงปรุงรสก๋าลุงแดงเกี๊ยวเมี่ยงแหมหน้อยนะครับ แล้วก็จะเป๋นน้ำป๋ากะตุ๊แหมหน้อยเดียวนะจ๊ะ ฮานี่ใผมักก็ใส่ ใผบ่มักก็บ่ต้องใส่นะครับ แล้วแต่ความชอบเลยนะเจ้าเนาะ อ่ะ แล้วเฮาก็จะละมันไว้หั้นประมาณสัก สิบห้า นาทีนะครับ ผักเฮือดมันก็จะเริ่มเปลี่ยนสีนะ จากสีเขียวๆ มันก็กลายเป็นสีเหลืองอี้ ก็ถือว่าได้แล้วนะครับ ลองจิมผ่อก่อนเนอะ ถ้าชอบก็ถือว่าโอเคละนะครับ ถ้ามันจางอะหยังก็เติมตามใจปากตั๋วเก่าเลยนะครับผม ตอนนี้แก๋งผักเฮือดของเฮาก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม มันจะมีเอาไปเยียะแก๋งก็ได้ เอาไปลวกกิ๋นกับน้ำพริกก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอาไปยำก็ได้เหมือนกั๋นนะครับ ผักเฮือดนี่นะ มันตึงลำนะครับ ปี๋ไหนได้กิ๋นเตื้อเดียวละนะ มาถึงเวลาสมควร ปั้นข้าวนึ่งจูมเข้าไปเลยนะ สูมา เอเวอรี่บอดี้ยอกนะตะ <laughs> ส้มดีขนาด <laughs> นี่นะครับ หน้าตามีประมาณนี้ แก๋งผักเฮือดนะสูเนาะ ลองเอาไปเยียะผ่อนะครับ บ้านใผเริ่มออกแล้วก็แก๋งได้เลยนะเจ้า เหมาะ เมนูนี้อย่างใดก็ตึงเหมาะนะครับผมนะ เอามือหมวดหมวดหมวดอี้เลย แล้วก็เอาเข้าปากไปเลยจ้า <laughs> จิ๊นก็ลำนะครับ ขออนุญาตกิ๋นจิ๊นหนึ่งตี๋นแล้ว ว่ามันจะเปื่อยซะหมดใด <laughs> เหมาะ <laughs> วันนี้แก๋งเมืองถุงน้อยมีโปรเนอะ สามถุง เก้าสิบเก้า เอิ้นมาได้เลย